ประมาณนี้ค่ะ อ่าเรามาต่อที่หินแปรนะคะ หินแปร ก็เกิดจากการแปรสภาพจากความร้อนแล้วก็ความดันนะคะทำให้เนื้อหินเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิม หินก่อนที่จะแปรอาจจะเป็นหินแปรด้วยกันเอง หินอัคนีหรือว่าหินตะกอนก็ได้ นะคะ โดยปัจจัยควบคุมเนี่ย มีหลักๆก็คือความดันนะคะ ความดันอุณหภูมิ ความดันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อลงไปลึก จากผิวโลกนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดในโซนที่มีการมุดตัวของเปลือกโลกหรือแบบเปลือกโลกชนกัน อุณหภูมิก็ยิ่งลึก ตาม geothermal gradient เลย ยิ่งลึกยิ่งมีอุณหภูมิสูง แล้วก็อีกองค์ประกอบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพวก ของไหลที่เข้ามาตามรอยแตกนะคะ อาจจะเป็นพวก hydrothermal แบบพวก เรียกว่าอะไรอะ สารละลายน้ำแร่ร้อนเหรอที่เข้ามาทำให้มีการเปลี่ยนขององค์ประกอบพวกขององค์ประกอบแร่ไปนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เกิด หินแปร ความดัน ความดันมีสองแบบนะคะ ความดัน จากน้ำหนักกดทับนะคะ ก็คือด้านบนมีน้ำหนักตะกอนด้านบนมากดนะ หรือว่าเรียกว่า confining pressure นะคะ ก็น้ำหนักของหินด้านบน กดเท่ากันทุกๆด้านนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแรงความดันที่เกิดจากแรงมากระทำเกิดจากการชนกันเคลื่อนที่เข้าหากันของแผ่นเปลือกโลกนะคะ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อหินนะคะ เหมือนกัน อันนี้อุณหภูมิอุณหภูมิมาจากอะไรได้บ้าง โดยแหล่งกำเนิดความร้อนก็มีอ่ะเป็นพวกมวลแมกมาที่แทรกเข้ามาทำให้หินข้างเคียงเนี่ย เกิดการแปรสภาพนะคะ หรือว่ากระบวนการ metamorphism เกิดจากการเสียดสีของการเคลื่อนที่ของหิน หรือว่าการสลายตัวของธาตุกัมมันตภาพรังสีอื่นๆ ยิ่งลึกยิ่งมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงถ้าอ่าถ้าเมื่อกี้จากความดันใช่ไหม มันก็จะได้เนื้อหินเป็นแบบ ที่มันแบ่งเป็นสองแบบอะแบบ แบบอะไรนะ แบบ ริ้วขนาน ถ้าแบบความดันเนี่ยจะเกิดเป็นการแปรที่เกิดริ้วขนาน ถ้าแบบอุณหภูมิก็จะได้เป็นแบบ อ่า contact นะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเป็นริ้วๆอะ ไอเราก็เรียนมานานแล้วนะทุกคน ทุกคนน่าจะเรียนเร็วกว่าเรา เรานี่ ทิ้งห่างเรื่องนี้ไปนานแล้ว อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นองค์ประกอบทางเคมีก็คือมีพวก น้ำแร่ร้อนเนี่ย ในเปลือกโลกไอในช่องว่างของตะกอนมันก็จะมีน้ำร้อนเนาะ พวกนั้นก็ถ้าโดน heat ด้วยแมกมาด้านล่างเนี่ย ก็จะกลายเป็น hydrothermal solution หรือเป็นพวกสารละลายน้ำแร่ร้อนเนี่ย แทรกซึมไปตามเนื้อหินระหว่างเม็ดแร่เกิดการ แลกเปลี่ยนไอออน แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นแร่อีกชนิดหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็เป็นการแปรสภาพเหมือนกัน ทำให้มีการแบ่งการแปรสภาพออกเป็นสี่ประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ อันแรกคือเกิดจากความดันเป็นบริเวณแบบไพศาลหรือว่าในพื้นที่ใหญ่ๆ เช่นการเกิดแนวเทือกเขาพวกเนี้ย มันก็เกิดการดันตัวทำให้ได้หินเนี่ยที่มี ที่มีริ้วขนานนะ พวกหินไนท์หินชีส แล้วก็หินชนวน อันนี้คือแล้วแต่เกรดของการแปรสภาพนะ ถ้ามันแบบ ชนกันแรงๆเงี้ย มันก็แยก แยกแดนชัดเจนนะคะ ต่อมาอีกอันนึงเกิดจากการ สัมผัสกับ หินหนืดนะคะ ก็คือมีความร้อนจากแมกมาแทรกขึ้นมา ตรงระหว่างกระเปาะแมกมาที่แทรกตรงบริเวณขอบๆเนี่ย ก็เกิดกระบวนการแปรสภาพแบบสัมผัส ถ้ามันเป็นหินปูนอยู่ด้านข้าง มันก็จะกลายเป็น marble หรือว่าหินอ่อนนะ หรือถ้าตรงนั้นเป็นหินทราย ก็จะกลายเป็นหินควอตไซต์นะคะ ต่อมาเป็น Burial Metamorphism เกิดในแอ่งตะกอนที่มีการชนกัน อันนี้ก็คือเกิดใน ส่วนใหญ่ตอนที่เราเรียนเราจะเรียนแค่สองประเภทแรกปะ Regional กับ Contact ปะ ใช่ไหม ใช่เปล่าอยากนะ ใช่เออแต่จริงๆแล้วมันมีการแปรสภาพอื่นๆด้วย อันนี้บอกว่าเกิดจากการชนกัน มาตั้งแต่ตอนแรกกลายเป็น metaconglomerate อันนี้เราบอกตรงเราก็ยังไม่เคยเห็นนะ ว่ามันลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็อันสุดท้าย cataclastic มอ metamorphism อันเนี้ยเป็นเกิดในโซนที่เป็นรอยเลื่อนในเมืองกาญเนี่ยก็เจอหินแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่เขาชนไก่อาจจะไปอาจจะได้ไปแล้วพวกเราเพราะแบบอยู่ไกลมากอาจารย์ปัญญาชอบพาไปนะคะ ก็จะเป็นพวกหิน mylonite นะคะ จำความทรงจำได้เนี่ยคือโอ้ร้อนมากนะคะเขาชนไก่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เกิด metamorphism แบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น contact นี่เกิดรอบๆแมกมา regional นะคะ เกิดการ มุดตัวนะคะของ ของแผ่นเปลือกโลกนะคะ burial metamorphism อันนี้น่าจะเกิดจากแรงดันในแอ่งตะกอน มี shock metamorphism ด้วยอ่ะ อันนี้เกิดจากอะไรเนี่ย อุกกาบาตชนไหม น่าจะอุกกาบาตชนมีความร้อนทำให้หินบริเวณนั้นเกิด เกิดการแปรสภาพนะคะ High strain cataclastic metamorphism เกิดบริเวณรอยเลื่อนนะคะ แล้วก็พวก hydrothermal นะคะ เกิดมักจะเกิดในบริเวณ mid oceanic ridge นะ พวกที่มีการแยกตัว อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของ ของหินหินแปรนะคะ ที่ ที่เกิด แบบต่างๆนะคะ ก็หลักๆก็มีสองปัจจัยก็คืออุณหภูมิ แล้วก็ อันนี้ความดัน อันนี้อุณหภูมินะ หินแปรต้นเบื้องต้นที่เราจะได้เห็นนะคะ ก็น่าจะเป็นพวกอันนี้นะคะ gneiss schist slate แล้วก็ shale นะคะ เพิ่มขึ้นตามระดับของความดันแล้วก็ความร้อน ความร้อนแล้วก็ความดัน ก็แปรตั้งแต่ shale shale ก็คือเป็นหินตะกอนเนาะ หินดินดาน แปรเป็น slate หินชนวน ก็แปรเป็นหินชีส เป็นไนซ์ ถ้าไนซ์เนี่ยยังมีการให้ความร้อน มันจะแปรเป็น มันมันจะหลอมอะไนซ์มันจะหลอมกลายเป็นมิกมาไทต์นะคะ อันนี้เจอได้ที่ออบหลวงที่เชียงใหม่ มันจะเป็นหินแปรที่เป็นหินไนซ์ แล้วมันจะมีอยู่โซนหนึ่งที่เป็นมิกมาไทต์ มิกมาไทต์ ก็คือหินไนซ์เนี่ยแบบเจอความร้อนความดันจนแบบมากๆเลยจนมันหลอมเป็นเป็นแมกมาแล้วก็ตกผลึกใหม่ จริงๆเราเราว่าหน้าตามันคล้ายๆพวกหินแกรนิตอยู่นะไอ้มิกมาไทต์อะค่ะ ส่วนด้านบนถ้าเป็นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็น hornfels มีใครรู้ไหมว่าหินที่เป็นต้นหินต้นกำเนิดของ hornfels เนี่ยเป็นหินอะไรคะอาเรียนมาไหมเร็วบอกหน่อย
Shale เหมือนกันครับ
เป็นอะไรคะ
Shale หรือเปล่าแต่มันจะไม่มีก็มันมันมันรู้สึกถ้าเป็นแบบแปลแบบ
shale เหรอ
contact อาจจะเป็น hornfels แต่ก็แปลแบบอ่าอีกอันที่ไม่รู้ขนาดจะเป็นทะเล
อ๋อเหรอ แล้วถ้าหินทรายอ่ะแปลเป็น hornfels ได้ไหม หรือมันขึ้นอยู่กับองค์องค์ประกอบของของตะกอนเอ้ยของแร่ของหินเบื้องต้นอ่ะ
รู้สึกทรายก็เป็นได้เหมือนเหมือนมันแบบ hornfels มันเกิดมาจากการแปรสภาพแบบ
สัมผัส
อ่าการสัมผัสใช่ครับพวกที่เกิดจากหินหนืดพวกเนี้ยครับมันจะเรียกอะไรวะหินไหม้แล้วอย่างนี่กำลังหาชีตอยู่เหมือนกันครับ
แล้วหิน <laughs> อะไรนะ
กำลังเปิดชีตอยู่เหมือนกันรู้สึกว่ามันมันเกิดจากอะไรอย่างรอยไหม้สักอย่างที่พี่โปส่ง
รอยไหม้เหรอเออไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเคยเห็นหิน hornfels มันจะเป็นสีแบบดำๆเงาเงาอ่ะก็เลยแบบเอ๊ะมันแปลมาจากหินตะกอนหรือแปลมาจากหินอัคนีด้วยกันเองนะคะนี่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะอาจารย์ตั้มรู้ไหมอ่ะเราไม่เชี่ยวชาญด้านหินแปรเลยว่ะมีใครรู้ไหมคะที่เรียนกับพี่ปอมาเดี๋ยวไปถามพี่ปอให้พี่ปอรู้ทุกอย่างเลยปอเก่งมากต่อมาอันสุดท้ายมันเป็นอ่า blueschist นะคะ ถ้ามีความดันมากขึ้นเนี่ย blueschist แล้วก็เอ็กโคไจนี่คือแบบมากสุดเลยอืมอันนี้ก็เป็นหน้าตาของหินแปรที่บอกว่าเป็นเนื้อหินแบบไม่เรียงตัวนะคะ หรือไม่มีริ้วขนานเราเรียกว่า จริงๆ non ปะ non foliate unfoliate texture นะคะ ก็ไม่ได้เห็นเป็นแบนขาวดำเป็นเนื้อที่เป็นผลึกนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการแปรสภาพแบบสัมผัส หรือว่า contact metamorphism นะคะ เม็ดแร่ ขนาดเท่าๆกันไม่มีการเรียงตัว อย่างรูปแรกนะคะ อันนี้ก็แปลมาจากหินทรายเนาะ ควอตไซต์แปลมาจาก sandstone เราเราจะไม่เห็นเม็ดของมันเป็นเม็ดทรายแล้วอะเหมือนเนื้อเม็ดทรายแต่ละเม็ดอะมันจะมีขอบที่แบบเชื่อมกัน ตรงเนี้ยมันจะเชื่อมกันแบบคล้ายๆผลึกเลยนะคะ marble ก็แปลมาจากหินปูนนะคะ กลายเป็นหินอ่อน hornfels อันนี้แปลมาจากหินหินตะกอนเนาะหินตะกอนใช่ไหม ต่อมาอีกพวกหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพวกที่มีการเรียงตัวหรือ foliated texture นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้ว อันเนี้ยมันจะเห็นแบบเป็นชั้นขาวดำสลับกัน หรือมีโครงสร้าง มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้มันเรียกว่าโครงสร้างไหมอะที่เป็นพวก cleavage กับอะไรนะ มันมีชื่อเรียก gneisosity schistosity อะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันแบบลอกออกเป็นแผ่นได้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วไอเอ่อระนาบของรอยแตกอะไรพวกนี้มันก็จะมีทิศทางตั้งฉากกับแรงที่มากระทำสมมติแรงมากระทำเนี้ย มันจะมีการเรียงตัวของแร่ขาวดำเนี่ย ตั้งฉากกับทิศทาง หรือถ้าเกิดแนวรอยแตกเนี่ย มันก็จะเกิดตั้งฉากกับทิศทางแรงที่เข้ามานะคะอันนี้ก็จากเกรดต่ำไปเกรดสูงนะคะ ก็คือ slate phyllite schist แล้วก็ gneiss นะคะ จริงๆแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับหินต้นกำเนิดด้วยที่มันทำให้ให้ให้มันแบบแตกต่างกันอย่าง slate อย่างเงี้ย มันคงไม่ได้แปลมาจากหินแกรนิต หินแกรนิตก็จะแปลเป็นหินไนส์นะคะ slate ก็จะแปลมาจากพวกหินเอ่อตะกอนเนื้อเนื้อเนื้อละเอียดนะคะ phyllite phyllite ก็แปลมาจากพวกหินทรายได้นะเหมือนกัน schist ก็เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่ามันองค์ประกอบของหินเดิมเป็นอะไรเอ่ออันนี้มันก็จะแบ่งกลุ่มของหินแปรนะคะ ที่แปรมาจากหินต้นกำเนิด ว่าเป็นอะไร แล้วก็มีช่วงอุณหภูมิแล้วก็ความดันที่แตกต่างกัน ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่โซนที่เป็นอยู่ในโซนวงกลมนะคะ เป็นพวก green schist แล้วก็ amphibolite ส่วนใหญ่ ส่วนตารางนี้นะคะ ก็เป็นตารางการจำแนกหินแปรนะคะ ที่แบบแบ่งเป็นเนื้อหินแบบเรียงตัว แล้วก็ไม่มีการเรียงตัวนะคะ อันนี้ก็คือชื่อหิน อยู่ช่องนี้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง hornfels แปลมาจากหินดินดาน และหินเนื้อละเอียดอื่นๆ องค์ประกอบไม่แน่นอนเป็นแร่ซิลิเกตสีเข้มนะคะ แปลแบบสัมผัสโอเค ก็มีประมาณนี้ จริงๆแล้วอ่ะ แค่ เอ่อ แค่แบบเบื้องต้นเงี้ย ที่ทุกคนจะได้เจอก็น่าจะมีประมาณนี้ ไม่ได้แบบ advance นอกเหนือไปจากนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหินแปรนะคะ เราจะบรรยายอะไรบ้าง การที่เราเห็นเนื้อหินเนี่ย ว่ามีริ้วขนานหรือไม่มีเราสามารถบ่งบอกชนิดของการแปรสภาพได้ อันนี้ก็จะเป็น regional metamorphism นะคะ แล้ว สิ่งที่ทำให้มันเกิดการแปรก็คืออุณหภูมิแล้วก็ความดัน เราสามารถบอกเกรดการ metamorphism ได้ว่าเป็น low grade medium หรือว่า high grade นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดหิน lithology อ่ะ ก็ต้องไปดูในสนามนะคะ แล้วก็ metamorphic facies ที่เราแบ่งตามสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้มันต้องดูแร่ที่เป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็น index ที่แบบถ้าสมมุติเป็น blue schist อย่างเงี้ยมันจะมีแร่อะไร อันนี้เป็นแบบความรู้ advance เข้าไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆเด็กน้อยปีสองนะคะ ก็ อาจารย์ว่ายังไม่ต้องถึงขั้นนั้น แค่แบบเห็นหินแล้วก็จำแนกออกในสนาม รู้ว่าเป็นแบบเรียงตัวหรือไม่เรียงตัวหรือเกิดจากกระบวนการแปรสภาพแบบไหนอ่ะ อันนี้อาจารย์ว่าพอแล้วอ่ะ พอแล้วนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Index Mineral นะคะ เราต้องจำแนกในห้องแลบนะ แล้วก็เป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับด้านนี้ โดยเฉพาะก็จะแบบมีความ เชี่ยวชาญ อันนี้เป็นรูปของหินแปรนะคะ แล้วก็แร่ที่เป็น Index Mineral นะคะ ในในนี่ในหินชีสบางอันจะพบการ์เน็ต ตัวนี้อันเนี้ยเคยเห็นในภาคสนามเลยเป็นเม็ดการ์เน็ตภาษาไทยก็คือคืออะไรคะ รู้เปล่ารู้เปล่า สีแดงแดง การ์เน็ต โกเมน โกเมนนะคะ โกเมน การ์เน็ตก็คือ โกเมน ก็เป็นอัญมณี สีแดงนะคะจำได้เลยอ่ะ เคยไปออกภาคสนามอาจารย์ปัญญาพาปีนหน้าผาหุ้ย การ์เน็ตเม็ดเบ้อเร่อเลย แต่ว่าตอนนั้นกลัวก็เลยแบบไม่ได้เก็บอะไรมานะคะ ผ่านไปค่ะ ส่วนรูปขวามือนะคะ อันนี้ที่เป็น แร่ไคยาไนท์นะคะ ก็เป็นแร่ที่เป็น polymorph ของ แอนดาลูไซต์กับซิลิมาไนท์นะคะ เออมันก็เกิดที่อุณหภูมิแล้วก็ความดันแตกต่างกันนะ สูตรเคมีเหมือนกันนะคะ